แวบ
พี่บังคริกเก็ตให้เอา
คิด
เอาเลยเอาเลยเอาเลยบังให้บังให้บังให้เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยกลัวเป้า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 กลัวเหอะกูกราบละกลัวเหอะกลัวกูหน่อย <laughs> โอ้ยกลัวกูบ้าง
เฮ้ย คุณหมออย่าปั่นตรงนี้ครับคุณหมอหิ่งห้อย
กู hunter นะกลัวกูบ้าง
ไม่เอาแล้ว
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
วันนี้นอกจากจะเป็นวันเกิดเด็กน้อยแล้ว มันจะเป็นวันเกิดของ Mechanic ด้วยนะพี่
จริงเหรอมันมันซ้อนกันเลยเหรอวันอะ
ใช่ ซ้อนกันเลย สองวัน สองคนเนี่ย คือมันเป็นวันเกิดที่แท้จริงของ
โอ้โห
Mech แล้วก็เป็นวันที่ อ่า ออร์เฟียสเขาหลอน
อ๋อฮะ วันผียาแห่งชาติเหรอ
<laughs>
เล่นอะไรดีวะเนี่ยนี่มันวันผียาจะโอ้โห
อืม
ได้ skin นี้มาตอนไหนวะลืมไปแล้วเนี่ย
อะไรกินไหนพี่
นี่ของเกตนี่ไง
เฟส
skin อะไรอะ จับเจนฉับฮะ จับเจนฉับไวเจนทำอะไรผิดคะ
ฮะ แต่เจ เจนทำอะไรผิด
เจนทำอะไรผิดคะเจนแค่มาหาผัว
เจนทำอะไรผิด โอ้ นั่นไง นั่นไงวันเกิด สุขสันต์วันเกิดเฟรซี่ นั่น
อ๋ออันนี้ไงนี่ไงอ่าอ่าสุขสันต์วันเกิดค่ะอุ้ย
ไง ๆ ๆ สุขสันต์วันเกิดนี่ไง อา โอ๊
สุขสันต์วันเกิดโอ้ยทองกวาลูกไอเด็กเปรตลูก
ย สุขสันต์วันเกิดได้ลูกเอ๊ ย โอ๊
Happy birthday
ย
A few minutes later.
โอ้โยโอ้โย
ไร่ข้าวโพด
โอ้โหพี่เกิดหัว
หัว หัวไหล่ตูด
หัวไหล่ตูดอะตูดพี่นี่แหละ
อืม คนเกิดในบ้านหรือเปล่า เราจำไม่ผิด ขอดูแป๊บหนึ่ง เออ เตยเป็นบ้านจริง เดินห้องลงห้องวี น้องคนไหนเนี่ย
ฮะ
น้องคนไหนลงห้องวีลูกลูก
คนไหนมาลงห้องวีนะอยากเสือกด้วยจังเลยครับ
เอ๊ย อ๋อ คุณหมอนี่เองลูก
หมอลงห้องวีล่ะครับผมอยากเสือกด้วยจังเลย
คุณหมอเข้า เข้า เข้ามาดูเลยพี่ หน้าตาคนลงห้องวีอะ อืมออกไปทางขวาเลยพี่
โอ้โห เขาเดินออกไปแล้ว
โอ้ไปไวๆ
โอ้โหผมก็เดินคู่กันเลยเขากลัว ผมเดินคู่เลยเขากลัว
เฮ้ย นั่นครู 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 นั่นครูอืมไปสิเดิน
โอ้โหผมก็ขู่กันเลยเธอเลอร์ด้วยรันไปเลยไปเลยพี่ได้แล้ว
โอเคห้องวีของพี่ ห้องวีของพี่เลย <laughs>
โอ้โหห้องวีของพี่คนเดียวไม่แบ่งใครเลยนะคะ
โอ้
อุ้ยของเกรซคนเดียวไม่แบ่งใคร
น้องเกรซ เฮ้ย ไม่แบ่งใครเลยนะน้องเกรซ
อือหืออุ้ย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 มาคริกเก็ตมาคริกเก็ตตาคริกเก็ตตาคริกเก็ตตา
อืมดิฟดิฟ
โอ้โซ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  โอ้โหมาเจอน้องเม็กเนี่ยพี่ไม่ได้เฝ้านะรัน
โอเค พี่รันกลับไปเก้าอี้ให้ เมียวเมียว
อ่าคุ้มคุ้มคุ้ม
เมียว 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 เมียวเมียวเมียว
คุ้มเลยจังหวะนี้ผมคุ้มเลย
เมียว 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 เมียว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 
ฝากคุณหมอด้วยนะคะ
เออ เดี๋ยวเอาให้ค่ะน้องเกรซ
ไม่ได้เฝ้าเลยค่ะ อุ้ยไม่โดนนะคะเพราะฉะนั้น
โอ๊ย
เฮ้อ อ้าวเหลืออีกหนึ่ง เอ้าเออลืมไปเอ้าอันนี้มันแปดวีสองนี่หว่าลืม
ใช่พี่แปด
นับแผลผิด
วี สอง
ผมนับแผลผิดครับ
อุ๊ย ก็แผลผิดครับผม
ที่มันแปดวีสองอะ
อืม อืม โดนหมอคนดีคนเดิมเหมือนเดิม อืม ยังไงครับน้องคนนั้นน่ะ อืมน้องจะมาหรือเปล่าล่ะ
ไงดีครับ
น้องจะมาหรือเปล่าล่ะ หือ
อือหือ
เฮ้ย ๆ อ้าว ประตูอย่างงี้ก็ได้เหรอคะพี่สาว เฮ้ยๆ
โอ้วิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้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 ย
ๆ ๆเอาขึ้นอย่างงี้เลย อ๋อๆ ๆ ๆ เอาขึ้นอย่างงี้เลย อ้าว อิหยังอะ โอ้
โอ้ตรงนู้นทำอะไรกันนะครับโอ้โอ้ยคริกเก็ตมาว่ะ
โอ้โฮเดินกันเยอะแยะเลย โอ๊ย ขี้เกียจ ขี้เกียจ กุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊ก
โอ้โหตรงนี้คิกเก็ตมาว่ะพี่ล้อมน้ำมั่วมากเลย
กิ๊ก อะไรพี่ โอ้ สุขสันต์วันเกิด
โอ้โห
เลยน้องคนดี
พี่ล้อมน้ำมั่วมากลันมั่วชิบหายเลย
ใช่ โอ๊ยรันอยู่ใกล้ๆพี่แหละ
โอ้โหเรือเพียบเลยเรือเพียบเลย
ไม่พี่ รันอยู่ใกล้ๆพี่
ได้
รันเห็น รันกำลังแอนิเมชัน ปัด ทำไมเด็กเขา
ได้
เด็กเขาแกล้งทงกว่าพี่
ทำไมเด็กทำอย่างนั้นเอ้า
อะ นี่แน
อะ
่
เอ้าล้มไปแล้วเหรอ
ด้านล่างพี่ ด้านล่างล้มแล้ว
พี่
แวบ
พี่บังคิกเก็ตให้เอาเลย
คิก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยบังให้บังให้บังให้เฮ้ยอย่าด้วยอย่าด้วยกลัวเป้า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 กลัวเหอะกูกลับละกลัวเหอะกลัวกูหน่อย โอ้ยกลัวกูบ้าง
เฮ้ย คุณหมออย่าปั่นตรงนี้ครับคุณหมอหิ่งห้อย
กู hunter นะกลัวกูบ้าง
ไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับคุณหมอ What
ทำอะไรช่วยกลัวกูบ้างกูไปแล้ว
นี่แน่แมว
หนักแล้วพี่ไปแล้วพี่ซื้อของแป๊บนึงอืมซื้ออะไรดีนะ
ซื้อเลยพี่รันก็ว่าจะซื้อของ รันมาไล่ให้เขาเดินออกไปไกลๆซื่อ
อืม บัฟเพิ่มพลังเนี่ยแล้วก็โคนดำ
ๆแมว แมว แมว
อะไร มีคนเดียวเหรอคะโบกมือ
<laughs> แมว
เราก็ฟาดเราฟาดแม่งเลยนะ
แมว เอ๊ยอย่าฟาด อย่าฟาดพี่แมวสิคะลูก เออ แก่แล้วลูกเอ๊ย
ฟาดซะเลย แก่ก็อยู่ส่วนแก่นะคะอีป้าโอ๊ยแก่ก็อยู่ส่วนแก่นะคะ
โอ๊ ยแก่แล้วเหรอลูก โอ๊ย ทำไมดูคำพูดน้องเกรซเปลี่ยนไป
เอาไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อือฮึ
ยังไงนี่ยังไงสิ
โอ๊ย
ยังไงสิยังไงสิ
ตี ตีคนเดิม
โอ้โหต้องดึงกลับก่อน
อืม ตี ตีเด็ก ตีเด็กวันเก
เฮ้อิ
ด
เออโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยประตูวาร์ปประตูวาร์ปนี่มัน ประตูวาร์ปนี่มันอ้าวมีคนเข้าไปด้วยประตูวาร์ปนี่มันเฮ้ยลัน
ครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบบเอาเออสวยเดี๋ยวพี่ไปเอามันเดี๋ยวพี่มัน
อ๋อ คุณหมอมีปืนแต่ใช้ไม่ได้ เพราะโดนใบ้ <laughs>
เนี่ย
อืม ไม้ยาว สามยาวเลยลูกเอ๊ย
โอ้โหยิวกันอย่างไว เกินไปหรือเปล่า
อืม ไม่ต้องใช้อะปืนอะอืม
โอ้โห
ไม่ต้องใช้ มีไฟเทรนเนอร์ด้วยประเด็น
ยิวโอ้โหแล้วไปโดนไอ้กูถามจริงเกมแม่งเอ้ยกูสาสะบัดแล้วนะ
อืม โดน โดน โดนหมอยังไง หือ หมอหมอนี่ยังไง
อื
หือ หมอหือ
ม อืม พัว
อืม หมอนี่ยังไง
ไม่เป็นไรกูตีเฉยๆก็ได้ <laughs> อ่ะตีเฉยๆก็ได้ไม่ต้องล้อมแล้วแม่งน้ำอ่ะ
ไม่โดนเฉย
เกรซตก คิว ซี อีกแล้วกู เฮ้ย
<chuckles>
เป็นเกรซตก
โอ๊ย น้องแมว
คิวซี
อืม อยากได้แมวขนาดนั้นเลยเหรอ คริกเก็ตคุง
อืม อ่ะไปวาง
อืม
ไหนดูซิ
แมว
มาร์คแม่เอ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะตรงนั้นอะไรอ่ะ
อืมแมว อืม เยอะเลยอุ๊ย
คุณทำอะไรคุณไม่เกรงใจ hunter เลยเนี่ย
เขาตีได้ยังไง เขา Flywheel อย่าบอกนะ Flywheel หลบแมวอะ
ฮะ
ก็เกินไป
อุ้ยสุดยอดไปเลย
โอ๊ย อ้าว ปิง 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 คริกเก็ตปิงไปดีกว่า
อ้าว
เออ คริกเก็ตปิง
โอ้โหตรงนี้เอาจ่อยปั่นจนเสร็จเลยถามจริงอืม
ได้ ได้ หนูอยากจะเล่นกันอย่างงี้ใช่ไหมลูกสาวอืม
อะไรตรงนู้นเกิดอะไรขึ้นครับ
เขามากันแบบล้นหลาม แต่ไม่เป็นไรเราไม่กลัว
ให้พี่ช่วยไหมให้พี่ช่วยไหม
ใช่ ใช่เหรอพี่
ได้อยู่นะ
เอาล่ะ โดนนี่
เอาดีๆ
ไง
เอาดีๆ
ตี ได้เหรอพี่ไล่ skill นี่ไม่ต้องเล่นนะหมอมาอีกไปดีกว่า
น้ำยาฟื้นฟู อ้าวแล้ว แล้วตรงนี้ไม่มีใครมาช่วยเหรอครับเนี่ย
โอ๊ยไม่มาช่วยกันหรอกโอ๊ยหมอก็มาโอ๊ยมากันจะเยอะแยะอะไรขนาดนี้เออเปลี่ยนจะเปลี่ยนก็ได้เรายังไงนะน้องหมอมาดิลูกเอายังไงลูกมีปืนเหรอลูกได้ข่าวว่ามีปืนเหรอลูกอืมมานี่ซิเราจะได้ใช้หรือเปล่าเรามาดูกันดูกันระหว่างมือพี่กับปืนน้องใครจะเร็วกว่ากัน
ตายแล้ว ตรงนี้ไม่มีคนมาช่วยเหรอครับ
อืม reset แมว
เฮ้ย
วับ
เอาโหยังมาโดนอีกบ้าบอคอหมูย่าง
โอ้ ในที่สุดเราก็ได้ใช้แล้วนี่ไง อืมแมว
เขาจะลงมาหรือเปล่าล่ะ เอาลง
อืม เอาไงเอาไง
เอาแล้วลงจริง
อืม
เอ็มม่าบอกอย่าท้าหนูลงจริง
นี่ไง ลงจริงลงจริงไม่ติด
มุม map มุม map มุม map เลยมุม map เลย
จะฮิวไหมจะฮิวอีกไหมหนูจะฮิวอีกไหมหนูจะฮิว
ร้านสิบเอ็ด ร้านสิบเอ็ด
หนูจะฮิวไหมสิบเอ็ดเหรอคนเยอะเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่มีคนปั่นไม่มีอะไร
โอเค
เขาปั่นอยู่แหละ
แวบโอ๊ย แวบ
เขาปั่นนัวเลยประเด็น
แวว ปั่นนัวอืมเป็นอะไรจังไดนัวขนาดนั้นอืมแต่น้องเปลี่ยน skill แล้วเดี๋ยวน้องไป
คิกเก็ตมาโอ้โอ้โอ้ตรงนี้มากันเพียบเลย
น้องนั่ง
ตรงนี้มากันเพียบเลย
โอเคพี่เดี๋ยวน้องไปแล้ว
โอ้ยโห
โอ้โห
โอ้โหสาม
เดินอยู่เดินอยู่
สี่
โอ้เดินเดินเดินอยู่เดินอยู่แป๊บนึงพี่เดินช้าเดินช้ามากเลยพี่
เพียบ เพียบ เพียบมาก
มาแล้วมาแล้ว
โอเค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 
อ่า
อาฮะหัวหัว
อ่า
อาฮะหัวโอเค
อ่าเออหนูซ่อมให้ครับคุณคุณผู้หญิงเชิญครับเชิญผู้หญิงระวังคลิกเก็ตครับ
อาจจะ นี่นี่
มาครับมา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 นี่มามานี่มาโอ้ยเจ้าก็ขยันทำอย่างนั้นเลย
นี่แน่ไปเอาเพชรไปเอาเพชรไปเอาเพชร
ได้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 พี่คลิกเก็ตอยู่กับพี่อะระวังจะสุดเลย
ได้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 
อ๋อแมว แมว อ๋อ
อืมยังไงอะครับยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับ
ยังไงครับแพทคุง แมวได้แพทแล้วพี่
โอเค
อืมแล้วคลิกเก็ตนะ
เดี๋ยวพี่กลับไปอุ้มเอมม่าเอมม่าอยู่ไหนหรอวะอ๋ออยู่นี่
อยู่อยู่ตรงที่เดิมอืมอืมอืมคลิกเก็ตคิกกุกกริกกุกกุกกริกกุกกุก โอ้ยคลิกเก็ตคลิกเก็ตคลิกเก็ตว่าไงเจ้าสาวน้อยไปไม่ปั่นนะลูก
แล้วจะ นี่วางตรงนี้เลย
อืมคุณหมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องเครื่องเครื่อง
มายอมใจ อืม
เครื่องเหมือนเก้าเก้าแล้วล่ะระวังนะ
ได้พี่ดูซิเขาจะจุดไหมยังพี่
เขารอเขารอจุดเขารอจุด
พี่เกตกุ๊กกริกเกตกิ๊กกุ๊กกริกกิ๊กกิ๊กกุ๊กกริกกิ๊กกุ๊กพี่รอก่อนอืมพี่เกตกิ๊กกุ๊กเฮ้ยน้ำหอมมหัศจรรย์
พี่พังเครื่องให้เออ
จัดไปพี่ไม่ต้องปั่นวันนี้ไม่ต้องออกไปไหนทั้งนั้น
สวย ไม่ต้องออกอยู่กันตรงนี้แหละ
อืมอยู่ตรงนี้แหละ
ตลอดไป
อืมสาวน้อยมาทำอะไร
เดี๋ยวพี่เฝ้าเครื่องให้ตรงเนี้ย
ได้พี่อยู่กับน้องสองคนแต่ไม่เป็นไรน้องสามารถ
มันมีขึ้นมันมีนักบวชหญิงขึ้นไปข้างบน
ยังไง ยังไงลูก
เรือคนหนึ่ง
สามได้เลยพี่ไม้ละสามอืมขี้เกียจอะ
อืม น้ำยาเพิ่มความเร็วน้ำยาโคนดำโอเค
ไม่มีใครปั่น อยู่กับน้องหมดเลยอยู่กับน้องหมดเลยไม่ต้องปั่นเครื่องวันเนี้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันน่ะเฮ้ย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 
แมว
เฮ้ยหยุดห้ามไม่โดนได้ไงวะ
พี่บอกไง
กูถามจริงเกม
เครียดเกตคิดคุกเครียดเกตคิดคุก มาดีเลย
อูเกมแม่งดูเลือดจัดจังหวะเมื่อกี้ลัน
อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมันวิ่งมาเพื่อบุ้งอ่ะพี่ก็งงเหมือนกัน
อะไรวะน่ะ เขาชอบเลยพี่
เออเขาชอบแหละ
เดี๋ยวมันเดินตามพี่ไปเก้าอี้แถวนี้
เฮ้ยรันเครื่อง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 
ได้ได้ได้เราไป
ใบเครื่องให้หน่อยใบเครื่องให้หน่อย
ไปแล้วแมวแมวแมว
อืมใบเครื่องให้พี่ที
แมวแมว
เพราะว่าพี่อีกสามวิก็ได้แล้ว
ไปเรียบร้อยคริเกตคิดคุกคริเกตคิดคุก ยังไงลูก
กูพังนี่ไง
นี่ไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่นเออพี่นาทีพัง
ไม่ต้องเล่น เออ ไม่ต้องปั่นกันแล้ววันนี้
นี่ไง พินเทศอยู่หัวเรือล่ะใช่ไหมไม่ใช่โอเค
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
พี่คริเกตคิดคุกคริเกตคิดคุก
เฮ้ย เอ้าโดนมันกดกลับหรือเปล่ากดกลับไหม
ไอ้ยะ ไม่ทันเพราะมันฉับพลัน
เออสวยเขาเรียกทำงานกันเป็นทีมเวิร์กทีมเวิร์คค่ะ นี่นะมึง
เดี๋ยว
นี่กำจัดแมงสาบเอ้า กำจัดแมงสาบไปเลยไปเอาเด็กเด็กอยู่ไหนอะเด็กอยู่ไหนอะ
ไปลูก เด็กก็นี่เด็กก็นี่ยังงานทำงานเจ้าของวันเกิด
กูไม่ได้เล่นนานกูก็ยังเป็นเกสตก คิว ซี เหมือนเดิมโอ้ปวดหัว
โอ้ยเด็กเขาอยู่ตรงนี้พี่
อะไรนะเด็กเหลือเหรอ
เด็กเหลือเด็กของ
ไอเด็กเหลือขอ
ไม่ใช่เด็กเขาอยู่ตรงนี้พี่เอาว่าไงกับเจ้าของวันเกิด็
เอาไม่ใช่ เด กอยากรอดไหมลูกทำตัวดีๆนะลูกอุ้ยแบบ ไม่ไม่ไม่อันนี้น่ากลัวเกินไปน่ากลัวเกินไปอ่ะอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปหาของอ่ะพี่พาไปหาของอยู่เฉยๆนะลูก
เล่นกับแมวไหมลูก เล่นแมวไหมลูก
เอ็ง
เล่น
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอ่ะ อ่ะ
เขาไม่ชอบแมวเหรอ
เขาหรือหรือเขาไม่ชอบพี่วะ
เขาเป็นปลาเค็มพี่แน่ๆเลย
ไม่ พี่เปล่า
ปลาเค็ม ปลาเค็
พี่เปล่า
ม ปลาเค็มพี่มันเหม็น
ไม่
ไม่
ผิดตรงไหนแค่เกิดมาเค็ม
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ